ครับสวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคนสุหม่องสุบอลครับ มาผมมาพอกับช่อง YouTube อนันต์ออนทัวร์คือเก่านะพี่น้องเนาะครับท่านใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังอกกำลังแรงใจให้อนันต์ออนทัวร์นำในเด้อพี่น้องเด้อครับวันนี้พามาเบิ่งง่วหมอลำสงัดครับพี่น้องมื้อนี้หาแม่ม่านหาโตครับพิกัดเนาะครับบ้านกกอกตำบลบัวมาดอำเภอบอระบือจังหวัดมหาสารคามครับหมอลำสงัดหาแตะง่วแม่ใหญ่ๆสิครับไว้ไม่ถ่าพี่น้องนะครับเนาะตัวนี้ถ่าเบิ่งราคาเด้อครับเด้อใหญ่อีหลีครับตัวนี้ทั้งหนาทั้งใหญ่นี่ครับเหนือทองนี่ครับเด้อเอาครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับพี่น้องที่เรามักอยากได้ครับเบอร์ขึ้นไปให้นะครับเนาะหรืออยากก็เบิ่งตัวจริงมาจับมาบายมารวมมาค้ำกับมาได้เนาะครับตามที่ผมแจ้งไว้นะครับเนาะ ครับสวัสดีครับหมอลำครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีคุณอนันต์สวัสดี เอฟ ซี ของคุณอนันต์ เอฟ ซี พี่น้องปองปายของ คอกหมอลำสงัดงัวงามนะครับ คลิปสุดท้ายคลิปกลางๆเดือนเมษาครับหลังสงกรานต์
มือ อืม กลางกลางเดือนเมษา
ครับ กลางเดือนเมษาครับ
หลังหลังหลังปีใหม่ไทย
หลังปีใหม่ไทยนะครับหลายผู้หลายคนพี่น้องก็เดินทางกลับต่างจังหวัดแล้วลูกเต้าก็ได้เพื่อไปทำหน้าที่หาเงินให้พ่อให้แม่ให้ครอบให้ครัว
ครับ
นะครับหาเงินได้แล้ว ซื้องัวไว้ก็แล้วกันเนาะครับถ้าช่วงนี้
อืม ดีแล้วครับ
อากาศ แดดร้อนเสียเหลือเกินเนาะ
ครับครับครับพี่
พี่น้องก็ระมัดระวังก็แล้วกันนะครับอย่าพยายามไป ตากแดดจนเกินไปอยู่ในห่ม
ครับ
ฮอดเวลาเฮ็ดจังเฮ็ดเนาะ
แมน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 
เป็นเป็นห่วงเจ้าของดีกว่านะครับ
โอ้แมนแมนครับแดดฮ้อนแห้งหลีเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ แม่นครับ
ครับมื้อนี้เฮายังมีโปรอยู่คือเก่าเนาะ
โปรคือเก่าครับปิดตัวแรกก็ สี่พัน ตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าก็
ตัวละพัน
อ่าตัวละพันคือเก่าครับสำหรับคอกหมอลำก็
อ่า
ส่งฟรีฮอดคอกของพี่น้องนะครับ
ส่งฟรี
ส่งฟรีฮอดคอกของพี่น้อง
เอ่อส่งฟรีฮอดคอก
รับประกัน หนึ่งเดือนระบบสากลยกเว้นมดลูกภายในนะครับ
อืมเอา มื้อนี้มีจักแม่ครับ
อ่ามีแม่ท้องหาแม่ครับ
มีแต่งัวทองมาติครับมื้อนี้
แต่งัวท้อง
ทั้งหมดหาแม่
หาแม่ครับ
หาโต
แม่นครับ
โอ้พี่น้องครับผู้ใดอยากได้งัวทองครับไปกินน่องนะครับเด้อเอาไปรุ่นลูกเนาะเอาเบิ่งกันตัวแรกเบอร์แรกครับตัวนี้ท้องจักเดือนกับพ่อใดครับ
ครับ ท้องสี่เดือนก็พอ เค เอฟ สามหนึ่งครับ
โอ้พี่น้องท้องสี่เดือนกับ เค เอฟ สามหนึ่ง
ครับ
ลูกในท้องนี่โตที่เท่าไหร่ครับ
เป็น เป็นตัวที่สองครับ
ลูกในท้องนี่เป็นโตที่สองนี่พี่น้อง
ครับ
บัดนี้ความสูงครับแม่นี่
ความสูงประกันประกันไว้อยู่ร้อยห้าสิบบวกลบ
เอา
ครับ
ร้อยห้าสิบบวกเล็บนี่น่าจะเห็นเนาะครับเนาะ
ครับ
หน้าตูนุ่นสวดครับแม่นี่ปากใหญ่โอ้หนอกป้าดพี่น้องหนอกใหญ่ขาตรงหนอกหนอกตรงขา น้ำเต้น้ำลางครับมือเรื่องเย้าอาดลาดเป็นตาให้ลูกงามนี่ เบิงนมอ้าวนมบ่มีติงครับเปิ่นขามาใหญ่แค่ เบิ่งคอครับ คอซักสักคอตรงตรงเล็บก็ถือว่าสักได้เพียงเด้อเปิ่นขาใหญ่ลำลามนะครับเนาะ มาเบิ่งเครื่องเบิ่งเข้าครับโค่นหางก็ถือว่าพอดี งามครับคนหางงามลำหางตรง ไฟหางนี่อูรั่วครับเครื่องดำล่ามครับแม่นี่เครื่องดำล่าม นี่เหลี่ยมนี่นะครับเนาะ ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาเปิดไว้ให้พี่น้องต่อรองไว้สี่หมื่นเก้าครับ
สี่หมื่นเก้าพันพี่น้อง
ครับ
เอา นี่ครับสี่หมื่นเก้าพันก็จังพี่น้องเห็นนี่แหละครับ ขั้นแมนเบิ่งเราเห็นเราอยากได้ครับ เป็นตาได้พี่น้องตัวนี้มันหนาครับพี่น้อง ได้หนา <laughs> เบิ่งหนาบักไงเลยเนาะ โอ้แดงเด้ครับสีนี่แดง แบบพี่น้องมักเลยล่ะคอการยืนงามครับมันนี่ยืนงาม แดงจึงคืงพี่น้องเอ้ยเบิ่ง ลำแข้งลำขาถือว่างาม หนังหนาหนาซาดีดี เอาพี่น้องก็ล่อง เอาไปเด้อครับทองนี่เขารับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ไปรุ่นกันแค่เพศเนาะ
รุ่นแค่เพศครับ
ใบเบอร์หลอดหลักฐานมี
มีทุกโตครับ
ต่อจากนี้ใบเบอร์หลอดหลักฐานมีสุดโตนะครับเด้อ
มีทุกโตครับ
งัวกับราคานี่ต่อรองเนี่ยบ่ครับ
ต่อรองได้ทุกโตครับงัวห้าโตครับ
นี่ ดีมองนี่แหละครับพี่น้อง
ครับ
ดีมองต่อรองนี่สุดโต แล้วก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับ โปรยังคือเก่าครับซื้อกันตัวนี้ตัวแรกครับแถมเงินไปอีก สี่พัน พี่น้อง นี่คือโปรหมอลำจัดให้ในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนาะ
ครับ
ในช่วงเดือนเมษาอ่ะ โอ้คักคักครับพี่น้องได้ตัวนี้ไปเนาะ วันนี้มาเบิ่งเบอร์ที่สองครับ เบอร์ที่สองท้องกับพ่อใดจักเดือนครับ
อ่าแม่ที่เบอร์ที่สองนี่ท้อง แปดเดือนครับ
โอ้พะโท ท้องไก่คลอดแล้วตัวนี้
วิโก้ครับ
ท้องแปดเดือนกับวิโก้
วิโก้สองล้านครับ
อันนี้ก็หลักฐานมีเนาะ
หลักฐานเอกสารมีครบืครับ
อ มพี่น้องท้องแปดเดือนกับวิโก้พะนะไม่ตาอยากได้แท้ฟังเราไหม เบิ่งเราเห็นเราครับบัดนี้ ลูกในท้องเพิ่นนี่ตัวใดครับ
เป็นตัวที่สอง
เป็นตัวที่สองด้วยครับลูกในท้องแม่นี่กับวีโก้นี่เป็นตัวที่สอง เพศพี่น้องไปรุ่นเอาครับท้องแปดเดือนใกล้คลอดเลี้ยงอีกเดือนเดียว นี่พี่น้องนี่รุ่นเพศเลยเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเบิ่งเลยว่าจะให้ลูกงามซ้ำใดเนาะกับวีโก้เนาะ
ครับ
ราคาเปิดหลายปานใดครับ
สามหมื่นเก้าครับ
สามหมื่นเก้าพัน
ครับ
นี่พี่น้องสามหมื่นเก้าพันนี่ราคาพันนี่ต่อเด้ พี่น้องต่อลงอีกเด้อครับเด้อมีเงินสำใดว่ามา เนาะ พอปล่อยปล่อยให้พี่น้องครับพันพี่น้องอยากได้อีหลี เพราะว่าเบิ่งโพนมันโพนใหญ่อยู่เด้อครับนี่ <laughs> ไอ้ว่าท้อง มันน่าจะเจ็บท้องแน่แล้วเนาะ
โอ้มันมันหนแล้วมันก็
มันห้นแน่แล้วล่ะครับแปดเดือนนี่พุ่นละเก้าเดือนเพิ่นก็เตรียมเตรียมละ
แม่นครับ ครับ
โอ้วีโก้ได้พี่น้องพอใหญ่ๆ หลังจากแม่แรกก็สามหนึ่งเนาะท้อง
ครับ
แม่นี่วีโก้ราคากะสามหมื่นเก้าหนึ่งเด้พี่น้องนี่ ข้อเชิงขากะตามพี่น้องเห็นเลยครับบือเรื่องย้อนโอนโตน นมนั่นแหละครับ ก็ถือว่าคอก็ถือว่าดีเล็บก็ถือว่าใส่ได้ที่ครับเด้อ ง่วงกับว่าถอพันแจบันไดนี่แหละครับหน้าตาเขา สูงกับร้อยเท่าไรก็ครับสูง
คือ อยู่ร้อยสี่เจ็ดสี่แปดครับ
อ่าสูงนี่อยู่ประมาณร้อยสี่เจ็ดสิบแปดนี่แหละครับ
ครับ
ในราคาสามหมื่นเก้าครับพี่น้องตัวนี้ ในมาเบิ่งวันไทยเพิ่นยางมาจากไหน เอ้ยยางมาแล้วเนี่ยเครื่องอมๆครับดำหลายกว่า โคตรหางามเลยครับปื้อตัวนี้โพนเลิกครับนี่ เป็นงัวทองสร้างอ่างดีดีครับกินหญ้าจริงเห็นลูกงามได้ตามตำรา เฒ่าพ่อเฒ่าแม่เพิ่นว่าไว้เนาะ
ครับ
นี่ครับนี่ โพนดีโพนดีซึ่งสองโตเลยเนาะ สามหมื่นเก้าโอ้หน้าจับหน้าบายหน้ารุ่นต่อได้อีก เบอร์ที่สามครับ
และที่สามนี่เป็น แม่สาว ท้องเจ็ดเดือนที่เขาแปดเดือนครับ
สาวท้องแรก
ครับ
ท้องเจ็ดเดือนสิเข้าแปดเดือนแม่นี่ท้องกับพ่อได้ครับ
ครับ ท้องกับพอ เค เอฟ หกแปดครับ
ตัวนี้ท้องกับ เค เอฟ หกแปด
ครับ
เป็นสาวท้องแรกเด้อครับเด้อความสูงครับแม่นี่
ความสูงอยู่ร้อยห้าสิบบวกลบครับ
พูนอ่ะพี่น้องสูงร้อยห้าสิบบวกลบนี่ก็บ่ธรรมดาเด้ครับ มันเป็นเป็นงัวใหญ่แล้วเด้พี่น้องเป็นงัวใหญ่แล้วเด้ เป็นงัวเกรดใหญ่มันถอเกรดใหญ่เกรดสูงนมมีติ่งหนึงน้อยๆเนาะ
นี่ติ่งหนึ่งหน่อยๆครับ
ติ่งหนึงน้อยๆด้านขวานั่นครับเห็นอยู่นี่แต่ว่าเครื่องดำโค่นหางสวย
ครับ
ผิวเนียนดีครับตัวนี้ผิวดีหุ่นหน้าผากผมเบิ่งฝ้อยหางเล็บโอ้งามแต่ว่าได้สดนะมินี่เนาะ
ครับ
เพิ่นอาจจะติดกระทบมาเนาะ
ติดกระทบมาหน่อยหนึ่งครับ
นี่ติดกระทบมาเพิ่นว่าหน้าผากเพิ่นใหญ่เพิ่นตูนเพิ่นนุ่นครับเนี่ยหน้าผากพาพร้อมครับนี่ ใหญ่ตูนนุ่นสวดครับ นอกตั้งโจโก้ได้พี่น้องสูงเท่าไรก่อน
สูงร้อยห้าสิบบวกลบ
พุ่นอ่ะสูงมีร้อยห้าสิบบวกลบได้พี่น้อง นี่เปิดไว้หลายเป็นไงครับราคานี่
สามหมื่นเก้าคือกัน
สามหมื่นเก้าครับราคาเปิดไว้ครับพี่น้อง นี่มาเบิ่งนมเลยครับนม นมดีเลยครับแต่มีติงติปิเอ่อ แจ้งไว้ครับเพื่อผู้ตีเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าติงนี่ก็บ่ บ่เป็นปัญหา ต่อการเจริญ ต่อการสืบพันธุ์นะครับเนาะนี่ ก็ แจ้งพี่น้องไว้นี่นะหนาหนางามครับตัวนี้หนาตูนนุ่นดีครับสามหมื่นเก้าดีครับนี่เบอร์ที่สามนะครับเนาะ เบอร์ที่สามสามหมื่นเก้าตีกระทบในนึงแต่ว่าหูนี่เลยปากนิดเดียวครับ ได้งัวโค้งสางครับพี่น้องงัวโค้งสางอย่างสี่ทับพอใหญ่ๆไปคือกันนี่ก็ถ้าไปรุ่นเอาลูกครับ ผมว่าลูกน่าจะมา งามมาใหญ่เนี่ยนอนเนาะเครื่องดำล่ามเด้ครับตัวล่ามบ่เลิกปานใดเนาะแต่ก็ล่ามอยู่ครับพี่น้องนี่พุ่นละ บันท้ายนี่สวยเด้ครับ ลำโตยาวนอกนี่โอ้ นอกตั้งโจโกได้พี่น้องตามที่เห็นอยู่นี่ ลำโตยาวหนังดีได้สดครับได้สด สามหมื่นเก้าโอ้เขาทา เอาต่อเอาเด้อครับเด้อเบิ่งเรามักอยู่กะเห็นแล้วก็ต่อเอาครับเพราะว่าเพิ่นต่อได้สุดโต ต่อแล้วก็ส่งให้เลยเนาะ บัดนี้มาเบิ่งเบอร์ที่สี่ครับ ยาวๆมาเลยพี่น้องเนาะเบอร์สี่นี่น่าจะเป็นงวพันธุ์กลางๆเนาะ
เป็น
น่าจะเป็นงวไทยเด้อครับบ่
เป็น
ไทยติดบามันนี่แหละเนาะ
ลูกสาวท้องแรกครับ
เป็นงวสาวทองอะไรให้กันบ่
แม่นครับ
ตัวนี้สูงหลายไปเลยครับ
สูงประมาณร้อยสี่เจ็ดสี่แปดนี่ครับ
นี่ครับสี่เจ็ดสี่แปดนี่เป็นรุ่น
ครับ ครับ
กลางๆสีไปหารุ่นใหญ่ละ
แม่นครับ
สี่เจ็ดสี่แปดเป็นงวดท้องแรกกับพ่อใดครับ
ก็พอสติงเลย์ครับ
ท้องกับสติงเล่อายุท้องนี่ได้จักเดือนแล้วครับ
สิเข้าสี่เดือนแล้วครับ
ท้องสีเข่าสี่เดือนโอ้แม่นี่ครับสี
ครับ มิ มีชิป
สีงาม
มีชิป มีชิปตรวจทุกตัวแล้วครับ
โอ้คลิปตัวทองไม่เห็นสุโต
แม่นครับ
เอาพี่น้องครับพัน ที่ซื้อตัวใดก็ขอเบิ่งคลิปตัวทองนี้เด้อสิก็ได้เนาะ
ครับ
ทอง แรกได้สดครับเบิ่งหน้าตาครับพี่น้องหน้าตาถือว่าสดเด้อพี่น้องเด้อ น้ำรางข้อครับโอ้ตัวนี้น้ำ ข้อหนาครับน้ำรางดีข้อหนา แข้งขาก็ถือว่าตรงดีเนาะ
ครับ เหยียดตรงดีครับ
ขานี่ก็เหยียดดีตรงดีพี่น้องนี่มีจุดดำนะขาก็มีดำ มือลึงก็ อ่อนต้นอยู่เด้เนาะ
ครับ
นมมีติงบ่เนาะครับ
นมบ่มีติ่งเลยครับคุณนั้น บ่มีติ่งนมน้อย
โอ้ยนมหน่อยๆอยู่ครับเป็นติปีครับนี่ นมบ่มีติ่ง
ๆครับ
ถือว่าขาหลังนี่งามครับขาหลังปันขาง้อผูครับเพราะมันตรงดี
แล้วท้ายก็สวย
แม่นี่ขางามครับได้ขาตรง
ครับ
มาเบิ่งโคนหางโอ้ปะทู โคนหางไหมโคนหางไง บรรท้ายเปิดตูนู่นครับพี่น้องว่าท้องมันสิปุ่งบ่ แล้วคนแบบว่ามันท้องตรงอยู่ท้องเขินอยู่จักหน่อยเนาะ
ครับ
พอมันหัวใจลูกแรก
มันเป็นสาวท้องแรก ครับ
ตรงบ่ตรงเขินบ่เขินครับ
ครับ
ให้ลูกได้ บักหน้าหนากระบุญบ่อยากครับเห็นมาหลายแล้วครับมูนี่ นี่ครับเนี่ย ขางาม เนาะ
ครับ
ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาเปิดไว้พี่น้องต่ออยู่สามหมื่นเก้า
สามหมื่นเก้าคือกัน
คือกันครับ
โอ้พี่น้องสามหมื่นเก้ามาเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่อันนี้เบอร์ที่สี่เนาะ
แม่นครับ
กันยังสามหมื่นเก้าอยู่
ครับ
โอ้ง่วงหมดแล้วมันนี่เป็นตาต่อเอาดิครับแล้วก็ส่งให้ฟรีนี่เบิ้งหน้าผากที่เลยครับเนี่ย หน้าผากตูน นู่น นี่ครับไปเลี้ยงยังซี่นี่ภูมิใจหลายเลยครับเนี่ย ได้งัวดีๆไปเลี้ยงก็ถือว่า เขาซื้องัวได้งัวดีๆก็มันก็ภูมิใจได้เนาะ
ครับ
นี่ไปทำรุ่นลูกครับ ลูกของสติงเล่เนาะตัวนี้เนาะ
ลูกของสติงเรย์ครับ
สาวท้องแรกครับนี่
ครับ
หางเพิ่งก็เปิดเปิดออกมาแล้วล่ะ สีงามด้วยครับเด้อตัวนี้สีงามหนังข้อหลายครับนี่ ครับสามหมื่นเก้าต่อรองเลยครับ
ท้ายท้ายสุด
มาเบิ่งตัวที่หาตัวสุดท้ายท้ายสุดครับไม่นี่เห็นแต่ด้านหางนี่มักครับเพราะว่างัวหางงาม
ครับ ครับ ครับ
นี่ครับเบิ่งด้านก้นก่อนนะครับตัวนี้เครื่องดำล่ำ พ่นหางไง
ครับ
เบิ่งฝ้อยหางพี่น้องบัดนี้ ฝ้อยหางโจโกเลยบ่เบิ่งนมนมหัวแหลมปลุดสวยปลุดคือหัวระเบิดนี่ครับ ระเบิดมือเขาเจ้าย้อนลงน้ำเครื่องบินไหม
<chuckles>
นี่ครับน้ำรางเงาอาลาดเลยครับเด้อตัวนี้ก็สีแดงซ้ำๆ
ครับ
เป็นง่วงพันกลางๆคือกันเนาะตัวนี้เนาะ
เป็นงัวไทยกลาง บราห์มันกลาง
ตัวนี้เออเป็นง่วงไทยกลางมาหาบามันนี่แหละเนาะ
แม่นครับ
ก็สิผสมบามันมาแล้วล่ะ ติดไทยติดบามันตัวนี้ก็ขาตรงดีแต่ว่าหนางัวไทยอยู่ด้วยครับเด้อ หนาเพิ่นยังเป็นงัวไทยอยู่ น่าจะเป็นไทยใหญ่แล้วเนาะเอาเนาะ
เป็นไทยใหญ่ไทยกลางบ้านเรา
เอาเป็นไทยใหญ่แล้วเนาะเพราะหนาเพิ่นยังเป็นไทยอยู่ตัวหูกิน
ครับ ครับ
ปลายนมแหลมมือลึงเห็นขาดำ
ครับ
สูงหลายไปเลยครับ
อ่าสูงน่าสิร้อยสามเจ็ดสามแปดนะครับ
สูงอยู่ร้อยสามเจ็ดสามแปดอ่าถือว่าบ่ใหญ่สมูเด้อครับเด้อตัวนี้น้อยกว่าหมูแต่ว่าสีงามงาม
ครับ
เหลี่ยมตัวลำตัวก็ดี
ครับ
ท้องจักเดือนก็พอได้ครับ
อ่าท้องเคฟหกแปดครับ ห้าเดือนสิเข้าหกเดือนแล้วครับ
ท้องกับ เค เอฟ หกแปด
ครับ
อายุท้องอายุขั้นหาเดือนสิเข้าหกเดือนเป็นงวดลูกที่
ครับ อ่า น่าจะเป็นลูกที่สองครับ
อืมอืมน่าจะลูกที่สองในท้องเนาะ
แม่นครับ
เอา ราคาครับ
ราคาอยู่สามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นหาถือกว่ามู
ครับ ถือกว่าหมู่
สามหมื่นหาถือกว่ามูต่อรองดีอีกเด้อพี่น้องเด้อ
ต่อรองได้อีกครับ
เพราะแม่นี่น่าจะเป็นงัวไทยบ้านเฮานี่ล่ะแต่ว่าไทยใหญ่ๆเด้อครับเด้อ
ครับ ครับ
นี่หนังสีดี สุดท้ายท้ายสุดครับไม่ยังอีกฝากพี่น้องให้อีกบ่
<laughs> ครับเอ่อสุดท้ายท้ายสุดเนาะอ่าพี่น้องเบิ่งแล้วเนาะมักตัวใดก็งัวอยู่นี่ ต่อรองได้ทุกตัวนะครับ
อืมอืม
อ่า ช่องทางที่ติดต่อ
เบอร์โทรครับ
ศูนย์หกห้า สองห้าสอง สามเจ็ดหกสอง
อืม
หรือพี่น้องสิ อ่าอยากวิดีโอคอลทักแชทมาทาง Facebook หมอลำสงัดงัวงามเป็นภาษาไทย
อืม
นะครับ หรือสิ พี่น้อง
ไล่กับเบอร์นี้
แม่นครับ หรือพี่น้องสิเดินทางมาเบิ่งก็ได้อยู่บ้านกกอกบัวมาศตำบลบัวมาศอำเภอบรบือจังหวัด
ครับ
มหาสารคามนะครับ
หาโตมันนี่นำเสนอ
แม่นครับ
มีตาเมมันเด็ดเด็ด
ครับ เอาแฉนๆครับ
คลิปตรวจทองมีสุดโต
ครับ
ใบเบอร์หลอดหลักฐานมีให้สุดโต
ครับ
ราคาต่อรองได้ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน
ครับผม
เด็ดอีหลีครับ
ครับ
พ่อบัญชีไหม
ครับ
นั่นพี่น้องเนาะ
ครับผม
คลิปนี้ผมนันทั่วหมอลำเสนอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ